สวัสดีครับ ผมอาจารย์สมศักดิ์แห่งตลาดนัดจตุจักรนะครับ โอ้โห การถ่ายมายากลนี่ถ่ายลำบากเหมือนกัน แต่มันก็สามารถซ่อมได้นะครับ อันนี้เป็นการเสกของใส่กล่อง ก่อนอื่นนะครับ ก็ต้องให้ดูว่ากล่องไม่มีอะไรก่อนใช่ไหมครับ ก็ขึ้นมาให้กล่องว่ากล่องนี้ไม่มีอะไรนะครับ กล่องนี้ไม่มีอะไร การจะเสกของเข้านะครับ การจะเสกของเข้ากล่องนะครับ เราก็ต้องค่อยๆจับนะครับ จับอย่างนี้นะครับ แล้วก็ขึ้นมาแล้วก็เสียบ แล้วก็ปิดฝากล่อง ต้องค่อยๆทำเลยหนูๆต้องค่อยๆทำแต่ถ้าถ่ายคลิปอย่างเงี้ยเราสามารถตรวจสอบได้ แต่ถ้าเราไปเล่นจริงๆเราก็จะตรวจสอบกันแล้วก็เก้าอี้ เสร็จแล้วเราก็จะเสกของเข้าไปในกล่อง การเสกของเข้าไปในกล่องก็คือเราก็จะเปิดฝากล่อง แล้วก็จะเปลี่ยนของเข้าไปในกล่อง ข้อสำคัญว่าเราจะเอาของเข้าไปอยู่ในกล่องได้ยังไงโดยที่ไม่ให้ผู้ชมเห็น ตัวนี้เป็นสิ่งสำคัญ แล้วเราก็ดึงของออก ดึงของจากกล่อง ดึงของจากกล่อง แต่ละกล่องนี้ก็จะมีของ สนใจยังไงนะครับ ก็ติดต่ออาจารย์ศักดิ์ได้ วิชานี้ลงทุนไม่เยอะเลยนะครับ เดี๋ยวจะสอนให้วิชานี้เราสอนฟรีนะครับ สอนให้ฟรีให้เด็กๆ ก่อนอื่นการเล่นมายากลนะครับ หนูๆฝากไว้นิดนึง อย่าเล่นเพื่อค้ากำไรเลย เล่นเพื่อความสนุกสนานดีกว่า ตัวนี้สามารถไปนำไปโชว์หน้าชั้นหน้าห้องได้ แล้วลงทุนน้อยครับ ลงทุนน้อย แล้วไม่ต้องไปเสียสตางค์ ไม่ต้องไปเรียนกันแพงๆ เรียนอาจารย์ศักดิ์ได้ครับ บางอย่างอาจารย์ศักดิ์ก็จะสอนให้ฟรี นะครับ อันนี้คลิปเฉลยไว้เดี๋ยวต้องรอสักครู่ก่อนนะครับ คลิปเฉลย เพราะบางคนนี่รู้สึกดูคลิปเฉลยไปแล้วนี่ไม่ดีเลย ดูแล้วก็ไม่ได้สรรเสริญมันคือดูแล้วแบบ ไม่ได้ไปพัฒนา นะครับ ดูแล้วก็จะแสวงหาแต่ผลกำไรอย่างเดียวนะครับ ของอาจารย์ศักดิ์เล่นมายากลเพื่อความสนุกสนานนะครับ เพื่อความสนุกสนาน แล้วก็อย่าหมกมุ่นสิ่งสิ่งใดให้มากเกินไป สวัสดีครับ ขอบคุณครับ